หากพูดถึงยุครุ่งเรืองของวิทยาศาสตร์ มันเกิดขึ้นตั้งแต่ในศตวรรษที่ สิบหก ของทวีปยุโรป ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนเริ่มหันมาสนใจในการแสวงหาความรู้ใหม่ๆ แทนความเชื่อที่งมงาย แต่ต่อให้บอกว่านี่คือยุครุ่งเรืองของวิทยาศาสตร์ แต่ปาฏิหาริย์บางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น ก็มีหลายเหตุการณ์ที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ อย่างเช่นในเหตุการณ์นี้ ย้อนกลับไปยังปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง สิบสาม ปีหลังจากทุพพิกภัยครั้งใหญ่ ในยุครุ่งเรืองของทั้งสองความเชื่อ ทั้งความเชื่อด้านศาสนา และความเชื่อด้านวิทยาศาสตร์ อลิซาเบธ ไรท์ พยาบาลสาวไนติงเกลจากอังกฤษ ที่ทำหน้าที่ในสงครามไครเมีย เธอได้ถูกเรียกตัวไปยังชุมชนเคร่งศาสนาแห่งหนึ่ง ในมิดแลนด์ ดินแดนของไอร์แลนด์ เพื่อทำการตรวจสอบเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปี แอนนา ออโดเนล ที่อ้างว่ามีชีวิตโดยไม่ทานอะไรเลย เป็นเวลาสี่เดือนแล้ว การยังมีชีวิตรอดอยู่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ของแอนนา ทั้งเธอและครอบครัวต่างก็บอกว่าเป็นเพราะกยาทิพย์จากสวรรค์ โดยหน้าที่หลักๆของอลิซาเบธก็คือ การพิเคราะห์เด็กสาวว่าเธออยู่ได้อย่างไรโดยไม่ทานอาหาร เวลางานของเธอคือสองสัปดาห์ เธอจะคอยอยู่กับเด็กสาว สิบสอง ชั่วโมง และสลับหน้าที่กับซิสเตอร์ไมเคิล เมื่อครบทั้ง สิบสอง สัปดาห์ ทั้งเธอและซิสเตอร์ไมเคิลจะต้องมารายงานต่อคณะกรรมการที่ว่าจ้าง และที่สำคัญห้ามใช้กำลัง ข่มขู่ หรือสอบปากคำเด็ดขาด และถ้าหากเด็กสาวคนนั้นต้องการอาหาร ก็สามารถให้เธอทานได้ และเหตุผลที่ทางคณะกรรมการต้องจัดตั้งหน่วยที่คอยพิเคราะห์แอนนา เพราะตอนนี้เรื่องราวของเธอได้ดังไปทั่วเกาะอังกฤษ ชาวบ้านต่างเมืองต่างก็เดินทางมาเยี่ยมชมปาฏิหาริย์ที่ว่า และที่สำคัญ ตอนนี้พวกกรรมการก็กลายเป็นตัวตลกในวารสารวิทยาศาสตร์ พวกเขาเลยอยากจะหาทางพิสูจน์เรื่องนี้ ส่วนเหตุผลว่าทำไมไม่เป็นพยาบาลทั้งสองคนที่ทำหน้าที่ เพราะครอบครัวโอโดเนลเป็นพวกเคร่งศาสนา พวกเขาจะอุ่นใจกว่า หากว่าเป็นคนของพระเจ้า ความบอบช้ำจากเหตุการณ์ทุพพิกภัยครั้งใหญ่ยังคงปรากฏให้เห็นในชุมชน และคนในพื้นที่จำนวนมากก็ดูระมัดระวังกับคนต่างเมืองอย่างอลิซาเบธ ระหว่างที่เธอมาทำงานวันแรก พยาบาลสาวก็เจอกับคนต่างเมืองที่มาเยี่ยมเด็กสาว คนเหล่านั้นพยายามจะยื่นเงินให้กับผู้เป็นแม่ แต่ครอบครัวโอโดเนลก็ได้ปฏิเสธ พร้อมทั้งให้ชาวบ้านใส่เงินในกล่องบริจาคแทน โดยในครอบครัวโอโดเนลตอนนี้ประกอบไปด้วยสี่คน โรซาลินผู้เป็นแม่ มาลาชีผู้เป็นพ่อ แอนนา และคิตตี้ผู้เป็นพี่สาว อลิซาเบธได้แนะนำกับครอบครัวโอโดเนล ว่ามันจะดีกว่าหากนำแอนนาไปพิเคราะห์ที่โรงพยาบาล แต่โรซาลินก็ได้ขึ้นเสียงอย่างดุร้าย และบอกว่าห้ามพรากลูกสาวของเธอไปเด็ดขาด ตลอดเวลาที่อลิซาเบธทำงาน เธอจะคอยจดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางร่างกาย หรือแม้กระทั่งการพูดคุยและการสัมภาษณ์ เมื่อมาถึงเวลาทานอาหาร แม้แอนนาจะไม่ทานอะไรเลย แต่เธอก็จะร่วมโต๊ะด้วยทุกครั้ง ด้วยบรรยากาศที่มาคุ อลิซาเบธก็เผลอถามถึงชายในรูปที่แขวนบนผนัง ทุกคนในครอบครัวดูอึกอักจะตอบคำถามนั้นมาก จนสุดท้าย ผู้เป็นแม่ก็ได้บอกว่าลูกชายของเธอได้ไปอยู่กับพระเจ้าแล้วเรียบร้อย และนางก็ได้ถามอลิซาเบธกลับถึงครอบครัวของเธอ ซึ่งพยาบาลสาวก็ได้เล่าว่าตัวเองเป็นม่ายไม่มีลูก เธอกับสามีแต่งงานได้ไม่ถึงปี ก็ต้องมีเหตุให้จากกัน เมื่อถึงเวลาแลกกะกับซิสเตอร์ไมเคิล อลิซาเบธเธอเดินกลับไปยังที่พักด้วยคำถามและข้อสงสัยที่เต็มอยู่ในหัวไปหมด ครั้นก่อนนอน เธอได้นำห่อผ้าบางอย่างมาเปิด ที่ในนั้นประกอบไปด้วยถุงเท้าถักมือของเด็กทารกและขวดยาประหลาด หลังจากที่ทานยาเข้าไป สภาพของพยาบาลสาวก็อยู่ในอาการล่องลอย พลางกับมองถุงเท้าอย่างมีความสุข หากมาสังเกตรูปของลูกชายดีๆ จะพบว่าลูกตาของเขาถูกวาดทับใหม่อย่างหลักลั่น แต่โรซาลินก็ได้เล่าว่าเป็นนางที่สั่งให้ช่างถ่ายรูปวาดดวงตาดวงใหม่ทับ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่หน้าที่ของอลิซาเบธก็ไม่มีอะไรมากมาย หลังกลับมาจากการเดินเล่นกับแอนนา อลิซาเบธเธอพยายามค้นหาถึงที่ซ่อนอาหารภายในห้อง เพราะเธอไม่เชื่ออย่างเด็ดขาดว่าคนเราจะมีชีวิตโดยไม่ทานอะไรเลย แต่ก็เหมือนทุกครั้ง เธอไม่พบหลักฐานเลยสักชิ้น หลังจากเลิกงานวันนั้น นักเขียนจาก Daily Telegraph ที่มีชื่อว่าวิลเบิร์นได้มาติดต่อขอสัมภาษณ์แอนนา เพราะเขาเองก็ไม่เชื่อเรื่องปาฏิหาริย์นี้เหมือนกัน แต่ทางอลิซาเบธเมื่อเห็นว่านักเขียนจะเขียนเรื่องแอนนาเพื่อหารายได้ เธอก็ได้ปฏิเสธหมอนั่นไปทุกอย่าง คืนนี้เป็นคืนแรกที่อลิซาเบธมาแลกกะในเวลากลางคืน ตอนที่เธอมาถึง มันก็เป็นเวลาพอดีที่คุณแม่กำลังทำการจูบศักดิ์สิทธิ์ก่อนนอนให้กับแอนนา มันเป็นวิถีความเชื่อของชาวคริสต์ว่ามันจะช่วยถ่ายโอนวิญญาณระหว่างคนสองคน ซึ่งทำให้การจูบนั้นช่วยให้เกิดความผูกพันระหว่างสมาชิกในโบสถ์หรือสมาชิกในครอบครัว ด้วยความที่อลิซาเบธมาอยู่กับแอนนาเป็นเวลาหลายวันแล้ว วันนี้ก่อนที่แอนนาจะหลับลงไป เด็กสาวได้ขออนุญาตจับมืออลิซาเบธระหว่างที่เธอหลับ ครั้นทุกคนเข้านอนไปแล้ว อลิซาเบธที่กำลังออกตามหาหลักฐานภายในห้อง เธอก็ได้เผลอทำตุ๊กตาดินปั้นของพระแม่แตก ภายในนั้น เธอก็ยังพบกับปอยผมของพี่ชายแอนนาอีกด้วย พอรุ่งเช้าหลังจากรอให้แอนนาสวดมนต์เรียบร้อย ด้วยเพราะเด็กสาวชอบเรียกชื่อเล่นของเธอว่าเบธ มาในเช้าวันนี้ อลิซาเบธเลยถามเธอกลับว่าควรเรียกชื่อเล่นอื่นไหม แต่แอนนาก็ได้ปฏิเสธ พร้อมทั้งบอกเหตุผล ถ้าหากเรียกเธอด้วยชื่ออื่น ตัวของเธอก็จะไม่ใช่เธออีกต่อไป แต่ทางอลิซาเบธก็ยังพูดชื่อเล่นออกมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงชื่อแนน เด็กสาวได้บอกว่าตัวเองชอบชื่อนั้น พอได้ชื่อที่เด็กสาวพอใจ อลิซาเบธเธอก็ได้กล่าวขอโทษที่ทำตุ๊กตาพัง แถมยังยอมบอกชื่อเล่นจริงที่คุณแม่เธอเรียก นั่นก็คือลิฟ ซึ่งเธอก็อนุญาตให้แอนนาเรียกเธอด้วยชื่อนั้น เมื่อถึงเวลาเลิกงาน กิจวัตรของพยาบาลสาวก็เหมือนเดิม มาถึงห้อง เธอก็เปิดห่อผ้าและล่องลอยในภาพจินตนาการอย่างเช่นทุกวัน ระหว่างที่ตรวจร่างกายในวันต่อมา เด็กสาวดูจะสนอกสนใจเรื่องของโลกภายนอกเป็นอย่างมาก เธอได้ขอให้ลิฟเล่าเรื่องในตอนที่ไปเป็นพยาบาลในสงคราม แต่หลังจากฟังเรื่องราวความตาย อยู่ๆ เด็กสาวก็ได้พูดถึงเรื่องการตกนรก และเธอก็ดูจะกังวล กลัวว่าพี่ชายของตัวเองจะไม่ได้รับการอภัยให้ไปอยู่บนสวรรค์ ซึ่งมันก็ทำให้ลิฟแปลกใจไม่น้อย เธอได้พยายามปลอบว่าพี่ชายที่ตายไปต้องได้ขึ้นสวรรค์อย่างแน่นอน แต่เด็กสาวก็ได้พูดกลับมาอย่างเศร้าๆ ว่ามันอาจจะไม่เสมอไป ระหว่างที่อลิซาเบธเดินกลับที่พัก วิลที่ยังไม่ยอมแพ้ เขาก็ได้ขอให้พยาบาลสาวได้ตอบข้อสงสัยของเขา แต่ทุกข้อสงสัยล้วนก็มีเหตุผลมารองรับทุกอย่าง เช่น ถ้าหากครอบครัวออโดเนลจ้องจะหากินกับเด็กสาว แต่เงินทั้งหมดก็ถูกใส่ในกล่องบริจาคของโบสถ์ จะบอกว่าทางครอบครัวของแอนนาไม่รักเธอก็ไม่ใช่ เพราะอลิซาเบธสัมผัสได้ถึงความห่วงใยจากครอบครัวออโดเนล แถมตลอดการพิเคราะห์ เธอแน่ใจว่าตัวเองจับตามองแอนนาแทบจะตลอดเวลา แต่เธอก็ยังไม่เคยเห็นว่าเด็กสาวคนนั้นจะทานอาหารเลยสักครั้ง นอกจากจะดื่มน้ำอย่างเดียว พยาบาลสาวสังเกตเห็นว่าตลอดเวลาตอนเช้าและก่อนนอน คุณแม่ของแอนนาจะทำการจูบศักดิ์สิทธิ์ให้ลูกสาวเสมอ เธอมั่นใจแน่ว่าทางครอบครัวแอนนาส่งอาหารในเวลานั้น แต่เธอก็นึกไม่ออกสักทีว่าด้วยวิธีใด มาในเช้าวันนี้ เธอเลยสั่งให้ต่อไป ห้ามให้ใครเข้าใกล้แอนนาอีกเด็ดขาด แม้เธอจะรู้ว่าวิธีนั้นจะเป็นการทรมานแอนนาก็ตาม กระทั่งตัววิล เขาก็ไม่เห็นด้วยกับวิธีการของอลิซาเบธ เพราะถ้าหากเธอมีคำสั่งแบบนั้น เด็กสาวที่ไม่ทานอาหารมันจะกลายเป็นเรื่องจริง และผลสุดท้ายอาจทำให้เด็กคนนั้นเสียชีวิตได้ ในหลายวันต่อมา ขณะที่ลิฟตรวจร่างกายของแอนนาอย่างเช่นทุกวัน ตอนนี้เด็กสาวมีสภาพร่างกายทรุดโทรมอย่างเห็นได้ชัด แถมลิฟยังตรวจเจอว่าเด็กสาวเริ่มมีอาการเลือดออกทางไรฟัน นั่นจึงทำให้เธอยิ่งร้อนใจเป็นอย่างมากที่แอนนาไม่ยอมทานอะไรเลยสักที แถมครอบครัวของเธอยังเห็นดีเห็นงามกับพฤติกรรมนี้อีก ระหว่างที่กำลังเดินกลับอย่างหัวเสีย อลิซาเบธเธอก็ได้รู้มาจากคิตตี้ แท้จริงแล้ว วิลไม่ใช่คนต่างเมืองแต่อย่างใด เขาเป็นคนที่นี่ออกไปทำงานที่นอกเมือง หลังจากที่เขาจากไป ครอบครัวของวิลก็ได้ขังตัวเองอยู่แต่ในกระท่อม และเมื่อมาถึงยุคอดอยาก พวกเขาต่อปิดประตูจากด้านใน เวลาที่ตายจะได้ไม่ประเจิดประเจ้อเหมือนคนอื่นที่นอนตายข้างถนน ครั้นอลิซาเบธรับรู้เรื่องที่น่าสงสารของวิล สายตาที่เธอมองเขาก็ได้เปลี่ยนไป ด้วยเพราะทั้งคู่ผ่านการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มาเหมือนกัน นั่นก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาก่อขึ้นอย่างรวดเร็ว จนเลยเถิดถึงขั้นสัมพันธ์ทางกาย อลิซาเบธเธอได้ยอมเล่าเรื่องของตัวเองให้วิลฟัง ตัวเธอนั้นมีลูกอยู่หนึ่งคน แต่เด็กน้อยคนนั้นมีชีวิตได้แค่สามอาทิตย์กับอีกสองวันเท่านั้น ส่วนสามีก็ได้หายตัวไปหลังจากนั้นไม่กี่วัน บางทีเธอคิดว่าเขาอาจตายแล้วก็เป็นได้ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่เหมือนทุกวัน อลิซาเบธเธอนำเด็กสาวออกมาสูดอากาศข้างนอก แต่สภาพร่างกายของแอนนาตอนนี้เหมือนจะสามารถล้มได้ทุกขณะ แต่ต่อให้ร่างกายของแอนนาจะไม่ไหวยังไง เด็กสาวก็ยังคงสวดมนต์สามสิบสามครั้งทุกวัน ส่วนเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นจำนวนนั้น เป็นเพราะมันตรงกับอายุของพระเยซูตอนเสียชีวิต นั่นก็คือสามสิบปี และอีกสามวันคือจำนวนวันที่เขาฟื้นมาจากความตาย เพราะตอนนี้อลิซาเบธเธอสนิทกับวิลแล้ว เธอได้ยอมให้นักเขียนสามารถมาหาทั้งคู่ได้ วิลได้พูดคุยและเล่าเรื่องโลกภายนอกให้เด็กสาวฟัง แถมเขายังมอบภาพหมุนให้เธอ โดยเป็นรูปนกและอีกด้านก็เป็นรูปนกที่อยู่ในกรง วิลบอกกับเด็กสาวว่าเธอต้องบิดเชือกแล้วเลือกให้นกตัวน้อยอยู่ในกรง หรือไม่ก็เลือกให้มันบินเป็นอิสระ เขาพูดราวกับให้เด็กสาวได้ฉุกคิดถึงชีวิตตัวเองตอนนี้ ถัดจากนั้นไม่กี่วัน จากสภาพร่างกายที่แย่อยู่แล้ว ตอนนี้เด็กสาวไม่มีแรงแม้จะลุกขึ้นมานั่ง พยาบาลสาวที่สุดแสนจะทน เธอเดินลงไปชั้นล่าง และขออาหารกับแม่แอนนา อลิซาเบธได้บังคับให้เด็กสาวทานอาหารผ่านกรวยและสายยาง ตลอดเวลาที่ลิปป้อน แอนนาก็ขัดขืนจนเป็นเหตุให้เธอไอและสำลักอย่างเสียงดัง ทางคนป้อนที่ดวงตาแดงก่ำ เธอเองก็เสียใจที่ต้องใช้วิธีนี้ แต่เธอจำเป็นต้องทำ เพราะถ้าหากบ้าตามไปกับคนในบ้าน เด็กสาวตรงหน้าของเธอคงมีชีวิตได้อีกไม่นานแน่ แถมระหว่างเดินเล่นวันนี้ แอนนาก็คะยั้นคะยอจะนำวิวไปยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งวิวก็จำที่นี่ได้เป็นอย่างดี ระหว่างที่วิวกำลังเล่าเรื่องที่ตัวเองส่งต้นฉบับให้ลิฟฟัง พอพวกเขาหันไปหาแอนนาอีกครั้ง ตอนนี้เด็กสาวก็ได้เป็นลมเป็นที่เรียบร้อย หลังจากเหตุการณ์ที่แอนนาเป็นลม และอาการที่แสดงออกมาหลังจากนั้น อลิซาเบธเธอคิดว่าตัวเองคงไม่มีเวลาเหลือมากมายแล้ว จากนั้นเธอก็เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการคิดหาวิธีที่ครอบครัวโอโดเนลป้อนอาหารให้กับแอนนา จนสุดท้ายเธอก็นึกออก วันนี้อลิซาเบธเธอไปทำงานก่อนเวลาจนซิสเตอร์ไมเคิลก็แปลกใจ แต่ด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดของอลิซาเบธซิสเตอร์ก็ยอมลุกออกไปอย่างรู้งาน เมื่ออยู่ด้วยกันตามลำพัง ลิฟเธอก็ได้บอกว่าตัวเองเชื่อแล้วว่าเด็กสาวทานอาหารทิพย์จากสวรรค์ เพราะจูบของผู้เป็นแม่นั้นศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งก็คือแอนนาจะรับอาหารทุกเช้าและก่อนนอนจากปากของผู้เป็นแม่ ดังเช่นลูกนกที่ถูกป้อนอาหารจากแม่นก ลิฟยอมให้คุณแม่มาป้อนอาหารเหมือนอย่างเดิม เธอขอเพียงแค่แอนนาทานอาหารก็พอ แต่คราวนี้เด็กสาวก็ยังคงยืนยันว่าตัวเองจะอดอาหารต่อไป เพราะการจะช่วยให้พี่ชายรอดจากไฟนรก เธอจำเป็นจะต้องอ่านบทสวด สามสิบสาม ครั้งต่อวัน พร้อมกับอดอาหารไปด้วย ซึ่งตอนนี้มันก็ใกล้สำเร็จแล้ว และเธอไม่มีวันล้มเลิกแน่ ลิฟนั้นสงสัยว่าบาปอะไรกัน แอนนาต้องทรมานตัวเองขนาดนี้ จนสุดท้ายเด็กสาวก็ได้ยอมเล่าทั้งน้ำตา บาปของพี่ชายมันเป็นบาปสองเท่า เพราะเธอเป็นทั้งน้องสาวและเมียของเขา แอนนาโดนพี่ชายล่วงละเมิดตั้งแต่เธออายุเก้าขวบ และเธอก็โดนพี่ชายชักจูงความคิด บอกว่าสิ่งที่พวกเขาทำมันคือรักนิรันดร์ เธอถือว่าการตายของเขาเป็นผลมาจากความพิโรธของพระเจ้า ครอบครัวออโดเนลเชื่อว่าการสละชีวิตของเธอจะช่วยปลดปล่อยวิญญาณของพี่ชายและตัวเธอเองจากไฟนรก แม้ลิฟจะผ่านเรื่องความตายมามากมาย แต่กับเรื่องโหดร้ายที่เพิ่งจะได้ฟัง มันก็ทำให้เธอเสียศูนย์ไม่น้อย ด้วยสภาพร่างกายของแอนนาที่ไม่ไหวเต็มที อลิซาเบธจึงได้ขอแจ้งรายงานด่วนต่อเหล่านายจ้างของเธอ เธอได้เล่าถึงวิธีการป้อนอาหาร และขอให้ไปพูดกับครอบครัวออโดเนลให้เด็กสาวทานอาหารได้แล้ว แต่คำตอบที่เธอได้รับกลับมาก็คือ ทุกคนในที่นั้นพร้อมจะเชื่อต่อไปว่าเรื่องเด็กสาวรับอาหารทิพย์จากสวรรค์เป็นเรื่องจริง ทั้งยังกล่าวหาว่าเรื่องที่เธอพูดเป็นเรื่องโกหก เดิมทีพวกบาทหลวงและหมอพวกนี้ต่างก็มีจุดประสงค์อยู่แล้วที่ว่าจ้างอลิซาเบธมา พวกเขาเพียงอยากให้เธอเป็นตัวยืนยันว่าเรื่องเด็กสาวมหัศจรรย์เป็นเรื่องจริง แถมก่อนจะแยกย้าย บาทหลวงคนหนึ่งยังบอกว่าพวกเขาจะจัดพิธีมิสซาอวยพรให้แอนนามีสุขภาพแข็งแรงในคืนวันพรุ่งนี้ หลังจากกลับบ้านวันนั้น อลิซาเบธเธอได้ยอมบอกกับผู้เป็นแม่ของแอนนาถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เธอรู้เพราะเธอก็สามารถสัมผัสได้ว่านางเจ็บปวดขนาดไหนที่ต้องเห็นลูกสาวกำลังจะตาย เธอจึงได้ขอร้องและอ้อนวอนให้ลูกสาวทานอาหารได้แล้ว แต่ทางโรซาลินก็ได้ตอบกลับพยาบาลสาวด้วยดวงตาที่แดงก่ำ เป็นเพราะเธอรักลูกทั้งสองมาก เธอจะไม่ยอมให้ลูกๆของเธอตกนรกอย่างแน่นอน เพราะเธอเชื่ออย่างเต็มอก ว่าหลังจากการเสียชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของแอนนา พวกเขาจะได้รับการอภัยและขึ้นสู่สวรรค์ เมื่อหมดหนทางช่วยเหลืออลิซาเบธได้ชักชวนให้วิลลักพาตัวแอนนาออกจากเมืองในตอนที่ครอบครัวของเธอออกไปทำพิธีมิสซาที่โบสถ์ โดยเธอจะนำเด็กสาวไปยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และขอให้วิลนำแอนนาออกจากเมืองไปรอเธอที่เมืองดับลิน หลังจากนั้นพวกเขาจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน แม้วิลจะรักอลิซาเบธแค่ไหนแต่เรื่องที่เธอขอให้ทำมันอาจทำให้ทั้งคู่ติดคุกได้ เขาเองก็ชักไม่แน่ใจกับเรื่องนี้เช่นกัน แต่เมื่ออลิซาเบธได้พูดถึงการช่วยคนในครอบครัว มันก็ไปโดนเส้นของวิลพอดี ที่ตอนนั้นเขาไม่มีโอกาสช่วยเหลือครอบครัวตัวเองได้ หลังจากที่ทุกคนออกไปที่โบสถ์อลิซาเบธเธอก็เอาแต่เขียนรายงาน จากนั้นเธอก็ได้แบกร่างของแอนนาไปยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ลิฟได้เป่าหูกับแอนนาที่ใกล้หมดสติเต็มที ว่าอีกเดี๋ยวแอนนาจะตาย และจะได้ไปอยู่กับพระเจ้า ส่วนแนนจะมีชีวิตต่อไป โดยที่ไม่เคยเกิดเรื่องเลวร้ายในตอนที่เธออายุเก้าขวบ หลังจากแอนนาได้หลับและตื่นขึ้นมา ลิฟก็ได้กระซิบกับเด็กสาวตรงหน้าอีกครั้งว่าต่อไปนี้ เธอจะมีชื่อว่าแนนชื่อที่แอนนาอยากจะเป็นมาตลอด หลังจากนั้น พยาบาลสาวก็เดินย้อนกลับไปยังที่บ้านเธอได้นำน้ำมันราดไปทั่วและจุดไฟเผา ขณะที่ไฟกำลังลุกลาม เธอได้จูบไปยังถุงเท้าและยาที่เธอดื่มเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เธอจะโยนสิ่งของพวกนั้นเข้าไปในกองไฟ และยาที่เธอดื่มมาตลอดก็คือฝิ่นอลิซาเบธเธอยังไม่สามารถลืมความเจ็บปวดจากการสูญเสียลูกเธอจึงเสพฝิ่นเพื่อหลงอยู่ในภาพจินตนาการ และเพื่อให้ทุกอย่างสมจริงอลิซาเบธเธอก็ยอมให้ไฟได้เผาไปยังมือข้างหนึ่งของเธอ หลังจากเกิดเรื่อง หญิงสาวก็ถูกนายจ้างเรียกมาสอบสวน จากคำสารภาพและการบันทึกอย่างละเอียดของเธอ ในตอนที่แอนนาใกล้จะเสียชีวิตเด็กสาวได้กระตุกอย่างแรงจนทำให้เธอตกใจและทำให้โคมไฟที่อยู่หัวเตียงตกจนเป็นเหตุให้ไฟไหม้และเผาร่างของแอนนา จากเรื่องอลิซาเบธเล่ามาทั้งหมด มันก็มีหลายจุดที่ไม่ make sense แต่พวกเขาก็ได้ขออลิซาเบธอยู่ที่นี่จนกว่าทางตำรวจจะสืบให้แน่ชัด แต่ที่สำคัญก็คือ จากการล้มเหลวในการทำหน้าที่ หญิงสาวจะไม่ได้รับค่าจ้างแม้แต่เหรียญเดียว ส่วนเหตุผลที่กรรมการต่างก็ว้าวุ่น และต้องรีบปล่อยผ่านเรื่องของอลิซาเบธ พวกเขาได้จัดตั้งกลุ่มพินิจแอนนาโดยพลการ เดิมที พวกเขาแค่ต้องการการรับรองว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริง และจะใช้แอนนาเป็นนักบุญคนแรกนับตั้งแต่ยุคมืด แถมกรรมการที่เป็นหมอบางคน ก็หวังจะใช้แอนนาเพื่อพิสูจน์ทฤษฎีหลุดโลกและชีวิตอมตะ คืนหนึ่ง ระหว่างที่กำลังทำแผลกับซิสเตอร์ไมเคิล ซิสเตอร์ได้ยอมรับว่าคืนนั้นตัวเองกลับมายังที่บ้านและเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เธอได้ขอให้อลิซาเบธสัญญา ต่อไปเด็กสาวจะอยู่ในที่ที่ดีกว่าตอนนี้ ข่าวการจากไปของเด็กมหัศจรรย์ก็ได้ตีพิมพ์ไปทั่วเกาะอังกฤษ โดยได้เขียนสรุปไว้ว่า เด็กสาวได้จากไป แม้แต่ศพก็ยังไม่สามารถพบได้ มันไม่ใช่ความผิดใคร แม่และพ่อที่ปล่อยให้เด็กเสียชีวิต และไม่มีการตั้งข้อหากับนายแพทย์สูงวัยที่หลอกตัวเองถึงทฤษฎีหลุดโลก ส่วนคณะกรรมการอุปโลกก็ไม่ต้องให้เหตุผล ว่าทำไมจึงต้องควบคุมดูแลเด็กสาวที่อดอยาก หลังจากที่พ้นข้อกล่าวหา ลิฟได้เดินทางไปยังเมืองดับลิน และที่นั่นเธอก็ได้พบกับวิลและแนนอีกครั้ง สุดท้าย ทั้งสามได้สวมรอยเป็นครอบครัวที่ชื่อเชสเชีย และออกล่องเรือไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันที่ซิดนีย์ เป็นยังไงกันบ้างครับ หากว่าชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ และสุดท้ายถ้าเรนพูดอะไรผิด หรือพูดอะไรไม่เหมาะสมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ผม Midnight Rain ช่องสปอยหนังกล่อมนอนก็ต้องกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์และฝันดีนะครับ